เด้อเด้อพี่น้องสวัสดีครับ พบกันกับบ่าวบนสาวยโส
สวัสดีค่ะ
channel ครับ มาลองเฮ็ดคลิปมั้งครับ จาก ช่องแดงช่องแดงครับเป็นลงช่องแดงเด้อช่องแดงบ่าวอุบลสาวยโสครับ สาวยโสเฮ็ด อยากกุ้งให้กิน ผมกำลังเฮ็ดงานครับวันอาทิตย์วันนี้เฮ็ดงาน กำลังแล้วงานมากินข้าว ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนำกัน สาวยโสเขาที่
คือเขาพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ สอลอกขอ
ไปยัง
สุราขาว
อืม ปูไม่จะใคร
คือกุ้งมัดแต่บางกะปิ ไข่ตัวนี้ นี่ครับไข่กุ้งไข่ครับ
นะกระเด็นไปหมด มือขึ้นบ่โอ้ย
โอ้ สดแล้วครับ
มือขึ้นบ่สดเนาะนี่ตัวนี้สดกว่าเนาะ เป็นโดงโดงไปซื้อเอาแบบตัวเป็นๆได้เลยนี่
คือมาแต่บางกะปิเลยเนาะ แล้วก็ใส่ออกซิเจนไป นั่งดินเดียวครับ ไปวันจ่วย ของนี้ครับ สาวสวยอยากกินได้แต่กลับแล้วมันจะเป็น ผีเป่า ไข่ โดนกินทีนึงครับกุ้ง ประมาณ8 เดือนนะเขาจะกินทีนึง มันแพงครับ
ขูดมัน กาบมันบ่ นี่กัน
ครับ นี่ แต่ไม่
กินได้คือกันเลย
สาวสวย กุ้งมันออกลูกเป็นไข่บ่ กุ้งออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวครับพี่น้อง
มันจะออกลูกเป็นตัวนะ
มันก็มีไข่
อือหือ มันจะออกลูกเป็นตัว หมายถึงว่าเป็นไข่แล้วก็ฟักเป็นตัวไหม
โอ้เป็นตัวเบิดนั่นละ ไข่เป็นไข่ก่อนนั่นเป็นตัวเลย คือจัง ง่วงมันออกลูกเป็นตัว นั่นเป็ดไก่มันออกเป็นไข่ก่อน
แต่ปลาก็ยังออกลูกเป็นไข่ก่อนจะเป็นปลา คือกันนั่นแหละ
สัตว์น้ำ
คือกันกับปลา ออกเป็นไข่ก่อนแล้วก็เป็นตัว เห็นบ่ปลาคอยังออกเป็นไข่แล้วเป็นลูกพ่อกบก็ยังออกเป็นไข่ก็เป็นกบ เป็นลูกอ่อน
ปั๊มกลางนะ นก
แซ่บดี โอเคเลย
หนึ่งไข่มั้ง
จับไปเรื่อง ใครไม่เหลือ
ไข่มัน
เอาตัวปลา แต่ว่าเขาไปย่างขาย400 500 600เนี่ย
อืม
โลหนึ่งเนี่ย599 699 แต่อยู่บ้านเฮามีคน